สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัชนี มานะสมบัติ กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนบ้านหนองนา วันนี้หนูจะมารายงานกิจกรรมที่คุณครูจัดให้กับพวกหนู ซึ่งเป็นเพียงบางส่วนนอกจากกิจกรรมการเรียนการสอนปกติ กิจกรรมในช่วงเช้า นอกจากจะมีกิจกรรมที่ปฏิบัติเป็นปกติ คือการทำความสะอาด การเข้าแถวปฏิบัติกิจกรรมหน้าเสา
งดแถวตรง ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทย เราทุกคนจงประทับใจยืนตรงเคารพธงชาติ
เคารพกันด้วยการไหว้ และทำความเคารพคุณครูหน้าเสาธง
อนุบาลปหนึ่งปสองปสามซ้ายหันปสี่ปห้าปหกขวาหัน นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
จากนั้น ก็จะเข้าห้องเรียนเข้าสู่กิจกรรมการเรียนการสอนตามตารางสอนต่อไป ช่วงกลางวันก่อนรับประทานอาหารกลางวัน จะมีการกล่าวคำพิจารณาอาหาร กล่าวคำขอบคุณ หลังรับประทานอาหาร มีการแปรงฟัน
เด็กดีก็ต้องมี
ก่อนเข้าเรียนภาคบ่ายจะมีการนั่งสมาธิแผ่เมตตา สิบห้านาฬิกา ก่อนเลิกเรียน จะมีกิจกรรมการฝึกซ้อมแม่ไม้
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง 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 สอง สาม
สรรเสริญพระบารมี เพื่อถวายความจงรักภักดี แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสทรงมีพระชนมายุครบ แปดสิบสี่ พรรษา ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน กิจกรรม ของเรายังมีอีกมากค่ะ จะมีการรายงาน ข่าวผ่านทางสถานีข่าวโรงเรียนบ้านหนองนาต่อไป สวัสดีค่ะ